สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก ตุลา เอ่อ สิบหก กันยายนนะคะ ก็อันนี้แม่หมอจะมาทำคลิปประจำเดือนเมษายนนะคะ ถ้าใครที่อยากจะดูเรื่องความรักนะคะ ในคลิปนี้จะไม่มีนะ แม่หมอทำคลิปแยกไปอยู่อีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็รอดูได้ในคลิปถัดไปนะคะ โอเค ก็มาดูกันว่าภาพรวมเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ เมษายนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่า อัศวินไม้เท้านะคะ แปดเหรียญ Magician นะคะ ภาพรวมเดือนนี้ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ เดือนนี้อาจจะมีการเดินทางบ่อย เดินทางไปนู่นนี่นั่นนะ หรือไปทำงาน ไปทำธุระส่วนตัว อ่า เดินทางด้วยแบบไปเที่ยวด้วยแบบเราเองอ่ะตามที่ใจอยากจะไปนะคะ จะไม่ค่อยอยู่นิ่ง ไม่ค่อยได้อยู่บ้านเท่าไหร่นะ เดือนนี้จะมีความ active นะ มีความ active ในการแบบขยันหาเงินเพิ่มเติมนะคะ อ่า แล้วก็ถือว่าดีทั้งเรื่องการเงินด้วย งานก็ดี ถือว่าดีทุกเรื่องเลยนะคะ อ่า ใดๆก็ตามในเดือนเมษายนนี้สิ่งที่คุณอยากได้อะ คำพูดและความ คำพูดของคุณจะนำมาซึ่งโชคลาภ ซึ่งการงานการเงินนะคะ อยากได้อะไรอยากขออะไรก็ตัวเราเองนี่แหละ เรียบเรียงคำพูดให้ดี มีโอกาสที่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะ แล้วก็เรื่องเงินก็ถือว่าดีแต่อาจจะไม่ใช่ว่าได้มาฟรีๆนะ อาจจะได้มาจากความสามารถการทำงานความเก่ง หรือความสามารถพิเศษของคุณนะ ที่จะแบบนำมาซึ่งเงินก้อนใหม่ๆ หรือรายได้เสริมอะไรเงี้ยเข้ามานะคะ ถือว่าภาพรวมเดือนนี้ก็ถือว่าดีทีเดียวนะ ต่อมาเรื่องการงานนะคะ การงาน โอ้ The Sun อ่ะ Hangman นะคะ สามไม้เท้านะคะ เดือนนี้เรื่องการงานมันก็จะมีพาร์ทที่ประสบความสำเร็จด้วย แล้วก็อาจจะมีบางอย่างที่อาจจะต้องรอ ยังต้องใช้เวลาในเรื่องการทำงานนะคะ บางอย่างคือแบบเหมือนดีก็ดีไปเลย ถ้าไม่ดีก็คือจะต้องรอ มันอาจจะแย่ไปหน่อยหนึ่ง แต่เหมือนมันต้องใช้เวลาในการทำงานที่จะประสบความสำเร็จ หรือเหมือนแบบว่าคุยธุร-คุยธุรกิจ ดีลงานอะไรกันอย่างเงี้ย มันมีโอกาสที่อาจจะช้า อาจจะเลื่อนออกไป อะไรอย่างนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะถ้าแบบทำธุรกิจส่วนตัว อาจจะมีโปรเจกต์เนี่ยสำเร็จแล้ว แต่อีกอันนึงอาจยังต้องรอก่อน มันจะแบบครึ่งๆกลางๆกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ ต้องระมัดระวัง แล้วก็ระวังตัว แล้วก็ต้องวางแผนดีๆด้วย เพราะว่าได้ไพ่แฮงแมนมันก็จะต้อง ดูนิดหนึ่งเนาะ เกี่ยวกับเรื่องงานหรือปัญหาอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นไพ่ที่แบบขึ้นสุดก็ลงสุดเหมือนกันนะ ก็ต้องระวังด้วยในเรื่องการงานนะ อันนี้สำหรับคนที่แบบว่า ทำธุรกิจส่วนตัวหรือมีบริษัทอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น อาจจะ ต้องรอมันมีการยืดเวลาหรือรอเวลาไปหน่อยนึง แต่ว่าปลายปลายเดือนเดี๋ยวเรื่องงานหรืออะไรเงี้ย ปัญหาต่างๆมันจะถูกแก้ไขคลี่คลายไปในทางดีขึ้นนะคะ ส่วนใครทำงานบริษัทธรรมดาไม่ได้อะไรก็ อาจจะต้อง ระวังเรื่องเอกสารเรื่องงานนิดหนึ่ง หรือแบบทำงานหรือทำโปรเจกต์อะไรเงี้ยอาจจะถูกดองถูกเลื่อนออกไปก่อน ก็ต้อง ระวังจุดนี้นะคะ เรื่องงานแม่หมอก็ให้ ห้าสิบห้าสิบ นะ แต่ถ้า อันไหนดีมันก็จะดีไปเลยอะ ถ้าอันไหนไม่ดีมันก็แบบ มันก็จะถูกดองถูกยืดเวลาไปนะคะ ประมาณนี้นะ ต่อมา งานใหม่ มาดูกันว่า คนที่หางานใหม่อยากได้งานใหม่มีโอกาสจะได้ไหม เดวิล นะคะ สาม อ่า สามดาบนะคะ ไพ่หกเหรียญนะ ถ้าใครอยากหางานใหม่ก็ยังต้องอยู่ที่เก่าไปก่อนนะ ยังไม่หลุดพ้นพันธนาการ เจ้ากรรมนายเวร อยู่ที่เก่านะคะ แต่อันนี้สำหรับขำๆสำหรับคนมีปัญหาแบบอยากออกอยากออกแต่ก็ยังไม่ได้ออกสักทีนะคะ เพราะมันยังไม่ได้งานใหม่เนี่ยแหละในเดือนนี้นะคะ ส่วนใครที่ว่างงานอยู่หางานอยู่ก็ยังคงจะต้องหาไป เรื่อยๆนะ หรือบางทีอาจจะได้แต่ได้ที่ที่มันแบบ มันเหมือนจะดีอะ แต่พอไปทำแล้วมันก็ไม่ได้ไม่ใช่ที่อย่างที่เราคิดเงี้ย ก็ต้องออกแล้วก็ต้องมานั่งหาใหม่ ก็เดือนนี้ก็ค่อยๆหาไปเรื่อยๆก่อนนะ ปลายๆเดือนอาจจะเจอที่ที่ดีแบบ เออ แบบเจอบริษัทน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย เดือนนี้ก็สู้ๆนะคะ พยายามยื่นๆยื่นๆไปเนาะ ต่อมาเรื่องการเรียนนะคะ อ่า The Fool Chariot หกถ้วยนะคะ ถือว่าการเรียนการสอบสมัครแข่งขันอะไรอย่างนี้ ถือว่าดีมีโอกาสได้นะ ก็แต่ต้องเตรียมตัวเยอะหน่อย อย่าชิล อย่าชิลมากเกินไป เพราะไปเจอข้อสอบหรืออะไรจริงๆแล้วระวังหงายเงิบนะ แต่ถามว่ามีโอกาสได้ไหม ก็มีโอกาสได้สูงถึงแบบ เจ็ดสิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ ที่จะสอบผ่านหรือสำเร็จหรือมีปัญหาอะไรในเรื่องเรียนนะ มันก็จะถูกแก้ไขไปได้นะ ด้วยตัวเราด้วย แล้วก็อาจจะมีเพื่อน หรือกัลยาณมิตรดีๆมาคอยช่วยเหลือเรานะคะ อันนี้ก็ในเรื่องการเรียนเนาะ ต่อมาเรื่องการเงิน แปดดาบนะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ แล้วก็ เอ่อ เจ็ดเหรียญนะคะ <coughs> เรื่องการเงินอาจจะมีปัญหาหนี้สินปัญหาแบบอะไรรุมล้อมนะ แต่ก็ดูว่าคุณจะมีแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าทาง ทางหาเงินช่องทางการหาเงินอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ เหมือนรู้แล้วว่าแบบเฮ้ยเงินเดือนอย่างเดียวมันไม่พอจริงอาจจะต้องมีอันนั้นเสริมอันนี้เสริมหรือเอาไปลงทุนทำอะไรบ้างนะคะ ส่วนใครที่ลงทุนทำกำไรเก็งกำไรอะไรไปแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินปันผลหรือกำไรจากสิ่งที่คุณไปลงทุนมานะคะ หรือใครแบบ สายแบบชอบชอบแนวเกษตรเนี้ยปลูกผักปลูกผลไม้อะไรอย่างเงี้ยก็ ถือว่าได้อยู่นะ มีโอกาสที่จะได้ ผลผลิตที่ดีแล้วก็เอาไปขายและได้เงินแบบดีนะคะ ประมาณนี้เนาะ ต่อมาเรื่องโชคลาภนะคะ โชคลาภ อู้ เดทมาเลย เก้าถ้วย สี่ไม้เท้านะ โชคลาภก็พอมีลุ้นอยู่นะ ไพ่เดทอาจจะมาจากโชคจากคนตายมาเข้าฝัน หรือแบบคนที่เสียชีวิต เลขคน เออ เลขคนตายอะไรอย่างเงี้ย ซื้ออายุเขาอะไรเงี้ย ก็ลองดูมีโอกาสนะคะ หรือว่าอาจจะซื้อเลขบ้านอะไรอย่างงี้ก็ได้ อันนี้สำหรับสายเสี่ยงนะคะ ก็มีโชคมีลาภอยู่ ประมาณหนึ่ง ต่อมาเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุนะคะ หก ไม้เท้า เด็กถือดาบ อ่า Justice นะคะ ไพ่เดือนนี้เรื่องสุขภาพถือว่า อ่า ดีนะ ถือว่าแบบ มันอาการมันจะค่อยๆดีขึ้นอย่างช้าๆนะคะ แต่สิ่งที่ ต้องกังวลคือเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อาจจะมีดบาด มีเลือดตกยางออก เลือดออก เป็นแผล ทำกับข้าวอยู่แล้วมีดบาดอะไรอย่างเงี้ย ให้ระวังแนวๆนั้นนะคะ แล้วก็นิดนึงไพ่ Justice ขึ้นมานะคะ ไพ่แห่งความยุติธรรมเนาะ ก็ถ้าใครกังวลอยู่หรือแบบกังวลว่าตัวเองป่วยอะไรเงี้ยก็ บางคนเราก็ไม่รู้นะตอนเด็กๆเราไปแกล้ง ไปฆ่าสัตว์ไปแกล้งสัตว์อะไรเงี้ยไว้ตั้งแต่ตอนเด็กๆหรือเปล่านะ บางทีโรคบางโรคที่แบบ เหมือนโรคเวรโรคกรรมอ่ะ มันก็อาจจะมาในแนวๆนี้นะคะ ก็อาจจะลองทำบุญ เพื่อแบบอุทิศให้เขานึกถึงเขาแล้วก็ขอให้เขาอโหสิกรรมให้ก็ได้นะ อาการป่วยบางอย่างก็ อาจจะทำให้มันดีขึ้นก็ได้เหมือนไปหาหมอก็ไม่หายสักทีบางทีอาจจะเป็นโรคเวรโรคกรรม ที่เราทำมาอย่างเงี้ย ก็ลองทำดูเนาะ ก็อุทิศให้เขาแล้วก็ขออโหสิกรรมเผื่อมันจะได้แบบเผื่อเขาจะได้อโหสิกรรมให้เราเราจะได้หายจากจุดนี้เหมือนกันนะคะประมาณนี้ก็อันนี้ก็จบแล้วสำหรับคลิป ดวงของชาวราศีสิงห์ในเดือนเมษายนนะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะส่วนใครรอเรื่องความรักนะคะก็ไปดูกันต่อได้เลยในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ